อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโช วันนี้ทางพระอาจารย์ก็มา วัดบ้านหนองกล้วย ก็ มาเป็นครั้งที่สามนะสองครั้งแรกไม่ได้เข้า ครั้งแรกนี่มานี่ ฝนตก หนาว อ่า นี่ครั้งที่สองก็ มาแค่วันเดียวก็คือ มีแต่หนอน อ่านี่ครั้งที่สามมองดูแล้วก็ไม่มี อ่าปีนี้ไม่มีก็เลย จะเข้ามาพักผ่อนหน่อย ก็ จะไม่ได้ถ่ายทำป่าช้าให้ญาติโยมได้เห็นกัน ก็บรรยากาศเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ทางพระอาจารย์ก็เพิ่งมา อ่า ก็ พอมีพระก็อย่างที่โยม